ลูกนี้ประมาณสี่กิโลนะคะ
ลูกนี้สี่โลเจ็ด
จ้า
อืมดูมาดูเนื้อกัน
ไหนดีคะ
ดูเนื้อครับ
ไหนนะ
เจ็ด เอ นะครับผมดูเนื้อครับ โอ้โหหมอนข้าง
เนื้อดีหวานมันเลือกก่อนค่ะ
เจ๊เนี่ย อ่านี่เช็คเนื้อดูก่อนนะครับถูกใจหรือเปล่า
แข็งไหมไหมข้างในสุกสุกเหรอ กรอบนอกข้างในนุ่มเลยเนี่ย เนื้อดี เราชิมไปจ้ะ
ลูกนี้กี่โลครับผม
สี่โลสองขีด
สี่โลสองนะครับ
ลิลลี่มาลูก
จัดไป เรามาดูเนื้อนะครับ เปลือกบางเนื้อดีมากนะครับนี่
ลูกค้าชิมก่อนค่ะ
ลูกค้า
เนื้อข้างในมันสุกเยอะ พอพี่พอ
<laughs> รับประกันนะครับผม
เม็ดเล็กนิดเดียว
ดูดิโอ้โหดูเนื้อครับ โอ้โห เนื้อดีมากนะครับ
ตัวนี้เปลือกบาง
เปลือกบางนะครับ ดูเนื้อดิโอ้โหคุณภาพเลยนะครับ เจ็ด เอ นะครับผมดูเนื้อครับ โอ้โหหมอนข้างชัดๆแบบนี้
โคตรใหญ่ โอ้
โอ้นี่นะครับยืนหนึ่งในอยุธยาแน่นอน เนื้อแบบนี้
เลือกก่อนจ้า
ลูกนี้ปิดจบได้ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สี่โลเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ
สี่โลสองนะครับ
สี่โลสองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะโหลูกนี้
เท่าไหร่ครับพี่น้องสแกนนะได้จ้า
สุดยอดมาก
เจ็ดร้อยห้าสิบหกจ้ะ
โอ้โห
เจ็ดร้อยห้าสิบหก
เลือกเลยค่ะ
คุ้มมากนะครับดู
เกือบสองกิโลนะคุณผู้ชมดู
กับ
อุ้มใส่ถุงกันเลยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะใครมาทุเรียนร้านเจนกไม่ผิดหวังแน่นอน
ดูเนื้อครับ
สองโลขีด
เนื้อ สองโลขีดนะครับโอ้โห ครึ่งครึ่งเลยนะครับ เนื้อ
เนื้อดีจ้าโลละร้อยแปด สุกพอดีเหรอคะ นี่สามโลขีด
สามกิโลหนึ่งขีดค่ะเมื่อกี้
ห้าร้อยห้าสิบแปดบาท
เช็คเนื้อก่อนได้นะครับ ดูลูกค้า
โอเคค่ะแกะเลยนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ดูดูลูกนี้นะครับ
แบบไหนเลือกเลยค่ะ
ดูเนื้อนะครับ เปลือกบางนะครับ ดูเนื้อ
ลิลลี่เอามือป้อน
กรอบนอกนุ่มในนะครับลูกนี้ เนี่ยดูครับเนื้อ
ดีมาก เลือกเลยค่ะ เลือกดูเลยค่ะพี่แพ็คไหนดีจ๊ะ
ไม่ต้องเสียเวลาไปแกะเลย
หนูซื้อไปปอกเองกับมือหนูเบิกเลยอะตอนนั้นอะ
มีบริการปอกฟรี
อยากลองของไง <laughs> อยากลองของ สแกนตรงไหนอะ
ด้านนู้นเลยพี่
สแกน แม่สแกน
เนื้อหวานมัน
เท่าไหร่นะครับเจ๊
ห้าห้าแปดจ้ะ เนื้อดีค่ะ โลละร้อยแปดสิบบาทจ้ะ เอาเนื้อแบบไหนดีคะ
เอาอะกินเลยอะ
จ้ะ ประมาณกิโลดี
ประมาณกิโลแม่
อ่ะหนูส่งให้พี่ก่อนลูก
เดี๋ยวก่อน ลูกไหนก็ได้อะ
ได้ค่ะ
แต่ประมาณสามลูก
เอาสุกเนื้อนุ่มหน่อยหรือว่า ยกมือนิดนึง ระวังนะ ลูกเนี้ยระวังนะ เอากี่ลูกคะ สามลูก กรอบนอกนุ่มในพี่อันนี้สุกพอดีค่ะกินไหนไหนก็ก่อนได้จ้ะ แต่ได้เลือกได้ค่ะ ตรงนี้ได้
อ่ะจับดิ
ช่วยกันงานเจ้ากล่องร้านเจนค่ะ กล่องกล่องอันนี้โฟมเล็ก ไปเลย
เอากล่องใส่เนื้อทุเรียนกับแพ็คเล็ก
เออเออนี่กรอบนอกนุ่มในพี่ฝั่งนี้สุกพอดีนิ่มๆเหรอ
มันแข็งไปอะ
เออ นิ่มได้เลยเยอะ
เอาแบบ นิ่มเลยนะครับ
อ่ะเออเนี่ย
อันนี้ได้นะครับผม
สามลูก
ลูกค้าสั่งสามลูกนะครับ ใหญ่ไม่ว่านะแม่ ขอให้นิ่มๆ <laughs> นี่ครับลูกที่สองอันนี้ได้นะครับ
นิ่มมาก
นิ่มเลยนะ
นี่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
โอเคครับสามลูกครับ จุกๆครับ
สามลูกค่ะ
จ้ะ อันนี้สามโลแปด
สามโลแปดนะคะ ลูกแรก ลูกที่สองค่ะ
สามโลแปด
สามโลแปดเท่ากันค่ะ
สี่โลเจ็ด
สี่โลเจ็ดค่ะลูกค้าเหมาสามลูกค่ะ อืม ฉ่ำเลยค่ะ
แกะเลย
อันนี้สามโลเจ็ดนะครับ
แกะเลยกี่ไปคะ
สามลูกครับจุกๆครับ เรามาดูเนื้อกันครับผม เปลือกบางครับโอ้โหสุดยอดมาก ดูเนื้อครับ
เลือกเลยค่ะ
อืม
อร่อย
สวยมาก
อ่านไปดูแม่พี่อ่านไม่อยู่
ดูเนื้อครับผม ทุเรียนเจนกตลาดนัดดีดีแลนด์ครับผม
โอ้ยสวยมากค่ะภูนี้
สวยทุกภูไม่ผิดหวังนะครับมาที่นี่ ทุเรียนเจนกนะครับซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับผม ภูสวยทุกภูนะครับเปลือกบางครับผมรับประกันได้ดูเนื้อครับ
ทั้งหมดสองพันสองร้อย
เนี่ยโอ้โหเอาแบบชอบนิ่มๆนะครับ
สามขีดค่ะ
ชอบแบบไหนบอกเจนกได้เลยนะครับ
เลือกเลยค่ะ สองพันสองร้อย
ชอบเนื้อแบบไหนนี่บอกเจนกได้เลยนะครับ จะเอากรอบนอกนุ่มในหรือว่าสุกนะครับ นี่อันนี้ลูกค้ามาจะสุกหน่อย
สุกพอดีกิน
อ่าสุกพอดีกินครับ ดูครับ
สวยจริงค่ะคุณผู้ชม
สามลูกนะครับ คนเดียว
ไหนเลือกก่อนจ้า เนื้อดีหวานมันเลือกก่อนจ้าอ่านไปไหนอะลูก
สั่งได้นะพี่นะ
เลือกเลยค่ะ
ลูกนี้ประมาณสี่กิโล
ลูกนี้สี่โลเจ็ด
จ้า
ดูมาดูเนื้อกัน
ไหนดีคะ
ดูเนื้อครับ
ใหญ่มาก อืม
ดูดิ เอาไปวางใกล้กันนี่โอ้โหเท่ากันเลยนะครับ
เหลืองอร่าม ถ้าสุกเราจะแกะง่ายใช่ไหมคะเจ๊
ใช่จ้ะ
ดูเนื้อครับ ดู
เอาละ กี่ลูกแล้วพี่
จบลูกอะ
สองสองลูกไปแล้วเนี่ย อันนี้อีกลูกหนึ่งลูกสามลูกแล้วเนี่ย
สามลูกค่ะ
เนื้อดีหวานมันเลือกก่อนค่ะ
ลูกค้าจัดไปสามลูก
เจ๊เนี่ยพี่ พี่ผู้หญิง
เอาลูกไหนดีคะเลือกก่อนจ้ะ เอาสแกนด้านหน้าเลยค่ะน้อง ไปสแกนอยู่ตรงไหนลูก นู่นจ้ะพี่ตรงตรงตู้เย็น สี่ร้อยเก้าสิบห้าจ้ะสี่เก้าห้าจ้ะเลือกเลยค่ะเนื้อดีหวานมันจ้า
พี่เขาเท่าไหร่
ระวังนะต้นไปเก่งมากเดี๋ยว หัวเราะกลางเลยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะโอ้สวยมาก
นี่จ้ะ แกะเลยนะคะ
สวยมาก เหลืองอร่ามโอ้ สวยมากค่ะ นี่โอ้โหสวยจริงค่ะคุณผู้ชม ทุเรียนเจ๊นกนะคะตลาดดีดีแลนด์ค่ะอยุธยาค่ะ มาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ